อ่าหวัดดีเพื่อนสู่รายการดังทีวีผมก็ดังแย่งครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft กับเพื่อนๆ มีแขกรับเชิญอยู่สองคนนะครับผม ก็เนี่ยครับมีคุณดาวกับคุณภูนะครับตอนนี้คุณดาวก็อยู่ตรงไหน
ดังมาอยู่ในเซิร์ฟแล้ว
นี่ครับคุณดาวอยู่ตรงนั้นนะอ่าคนไหนคุณดาวเฮ้ยคุณดาวอยู่ไหน
เอ้ยยังเขียนจุดหน่อย
ได้เยอะไหมโอ้มีมาอยู่แล้ว
เออคุณดาวเนี่ยนี่ครับคุณดาวครับนี่ ที่จริงคุณดาวไม่มีหัววัวแล้วครับเขาซื้อต่อผมหกพันบาทครับ
ดังเขียนจุดหน่อย
ราคาถูกมากเลยครับ
ดัง
ให้ผมเขียนจุดเหรอโอเค
อยากของคุณอ่ะ
โอเค
โอเคนะครับ
คุณกินหัวนอนครับ
ปัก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 โอเค ลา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 เอเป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 ปะละปะละปะปะอะตเปละปุละเฟฟาที่คอเจมโมนาโมนาเวโมนาโมนาเวเวเวนาโมนาโมนาเวลาที่คอเจมโมนาโมนาเวโมนาโมนาเว
ดังครับ
นี่ครับก็คือคุณภูนะครับนี่ครับ
สวัสดี
แต่เดียว
เพราะคุณภูพูดไม่พอนะผมก็จะ
โอ้โห
คุณภูพูดไม่พอผมก็จะฆ่าคุณภูนะฮะ
โห
เอ้ยอย่า อย่าคุณดัง
เฮ้ย ประเทศาน
บีบ
ยิงเลย
บีบคอแล้ว
อะไร What
สวัสดี
มันเกี่ยวกับ
เอือ
มันเกี่ยวกับใครวะ เดี๋ยววันนี้คุณภูพูดไม่พอผมก็เลยจะ
มา เซโกโมกาโม
จะอะไรอ่ะ
มา
เซโมกาโบ
ไม่ใครตัว
จะฆ่าคุณภูนะฮะ
เซโมกาโบโกโกโก
อ๋อคิดว่าไม่มีอาวุธระยะประชิด
ยิง ยอยอ
อ๋อใครไม่ใครจะฆ่าเราวะ เรียบร้อยครับคุณภูก็จะออกจากรายการผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ
เขาได้ อยู่ในสวรรค์ครับ
โอเคครับผม ก็วันนี้ก็ ก็ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะวันนี้ก็คือคลิป วิธีการฆ่าคุณภูแบบเนียนๆนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้เจอกัน part หน้าสวัสดีครับ